เมื่อวันที่ประชุมก็คือ ที่ถามว่าค่าตอบแทนในวิชาชีพ ของตำรวจนะครับกระบวนการยุติธรรมเราไปเทียบกับ อัยการศาลนะมันคนละเรื่องเลยนะเราทำสำนวนคดีเดียวกันเนี่ย แต่ค่าตอบแทน ในการสอบสวนมันค่อนข้างจะน้อยและไม่ต้องเทียบกับท่านอัยการหรือศาลหรอกเราเทียบแค่หน่วย law enforcement บังคับใช้กฎหมายที่มีงานสอบสวนเช่นปปช DSI เราลองไปเทียบเลยพี่เอากำลังเอาตารางตัวนี้ให้ทำตารางตัวนี้เพื่อเราจะได้ไปคุยกับกรรมาธิการ นะครับเรื่องงบประมาณหรือสำนักงบเนี่ย ก็ขอค่าตอบแทนให้ซึ่ง คณะที่ทำงานเนี่ยได้เสนอมาแล้วที่ตามที่ท่านพี่มอบให้ท่านรองลอยไปแล้วท่านก็ ทำเรื่องขึ้นมาเสนอว่า เพดานของเงินค่าตอบแทนในวิชาชีพพนักงานสอบสวน 20,000 ถึง 40,000 เราก็จะเพิ่มขึ้นไปให้แต่นี้เราต้องไปคุยกับสำนักงบซึ่งพี่ก็ได้นำเรียนข้อที่ติดขัดเนี้ยให้กับท่านนายกไปแล้วนะครับซึ่งท่านคุมกระทรวงการคลังเองนะครับวันนี้พี่จะแก้ปัญหาเรื่องแรงจูงใจของเขาแล้วการเอารับพนักงานสอบสวนเข้าไปเพิ่มการเกลี่ยกำลังจากโรงพักซึ่งโรงพักเนี่ยอยู่ในย่านเดียวกัน4โรงพักเนี่ยมีอยู่โรงพักหนึ่ง พนักงานสอบสวนเหลือ8คนแต่โรงพักอื่นเต็ม20หมดแล้วไอ้ที่8คนเพราะมันหนีไงโรงพักนี้งานเยอะแล้วทำไมไม่เกลี่ย20นี้มันมา ว่าหน้าที่ของผู้การหรือผู้บัญชาการที่จะต้องเกลี่ยกำลังลงมาช่วยงั้นไปกองกันอยู่ที่โรงพักที่งานน้อยหมดและนี่คือสิ่งที่เจอซึ่งท่านประธานชมรมก็มาเล่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงแล้วพี่ลงไปตรวจโรงพักก็เห็นจริงๆนะครับโรงพักไหนที่งานเยอะคนหนีหมดโรงงานน้อยเต็มอัตราเต็มหมด อย่างเงี้ยไม่ได้อันนี้29นี้เขาจะต้องรายงานที่มาแล้วให้เขาเกลี่ยกำลังแผนการเกลี่ยกำลังต้องให้เสร็จ นะครับแล้วเราจะได้รู้เลยว่ามันขาดแคลนจริงๆมันตรงไหนเราได้แก้ทุกจุด มีกำลังในการผลิตพนักงานสอบสวนได้ปีหนึ่งประมาณทัก400 300ถึง400นี่พี่ก็เลยมีนโยบายว่าทำไมเราไม่ทำเหมือนกรมการปกครอง เน้นในตำรวจชั้นประทวนของเราที่จบปริญญาตรีในด้านนิติศาสตร์ แล้วก็เอามาสอบเราต้องการ1,000 คนเราก็ขึ้นทะเบียนเลย1,000 คน นะครับแต่เราสามารถที่จะอบรมได้ เราก็ให้เด็กพวกนี้ได้มีความเจริญเติบโตและเอาที่เหลือที่ขึ้นทะเบียนไว้ที่รอการที่จะไปอบรมเป็นนายตำรวจหรือเป็นพนักงานสอบสวนที่เป็นนายตำรวจเนี่ยเอามาเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนก่อนเหมือนเขาได้ฝึกงานไปในตัวงั้นพนักงานสอบสวนก็จะมีผู้ช่วยพนักงานสอบสวนที่มีองค์ความรู้แล้วเมื่ออบรมเสร็จ พอถึงเวลาคิวเขาเข้าไปอบรมเขาก็จะได้เป็นนายตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนต่อเราก็จะเทรดคนอย่างเงี้ยเพื่อมันจะได้สอดคล้องกับการที่เรารับ คือกำลังคนที่เราขาดเนี่ยบางคนยังไม่เข้าใจว่ากำลังคนเราขาดเนี่ยเนื่องจาก3 ปี 2 ปีที่เราเกิดวิกฤตการณ์โควิดเราไม่ได้รับ นักเรียนใน10เลยนั้นกำลังพลในสายในชั้นประทวนเราจะขาดมากในการโยกย้ายต่างๆมันเลยไปกันไม่ได้เนื่องจากกำลังพลแล้วพอเรารับปีที่3เนี่ยเราต้องใช้ในการผลิต ตำรวจเนี่ยถึงปีครึ่ง เท่ากับ3 ปีครึ่งเนี่ยน้ำเราไหลออกอย่างเดียวเลยแต่ไม่มีน้ำเข้าเลยนี่คือปัญหาที่เกิดยังคนยังไม่เข้าใจว่ากำลังพลมันขาด มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากเริ่มจากวิกฤตการณ์โควิด อันนี้ก็แก้ปัญหาโดยการที่เอา ทหารเกณฑ์การรับทหารเกณฑ์ไม่ใช่ใครจะมาเกณฑ์ทหารพามาแล้วจะมาได้จะมีใบรับรองจากต้นสังกัดของเขาจากทหารมาแล้วการตรวจทหารเกณฑ์รุ่นใหม่ๆที่คัดไปมีการก็เรียกขั้นตอนการเกณฑ์ทหารเขาค่อนข้างจะละเอียดการตรวจเรื่องของยาเสพติดการตรวจสอบประวัติทางด้านจิตเวชอะไรเราก็เอา เวลารับเราก็รับมีมาตรฐานของเราที่เหมือนนักเรียนในสิบทั่วไปเลย แต่เราลดเวลาการอบรมจากปีครึ่งเราเหลือแค่6 เดือนงั้นเราจะลดเวลาไป1 ปีงั้นเราจะมีกำลังใหม่เข้ามาแล้วก็ที่รับนักเรียนในสิบปัจจุบันที่เป็นที่ปีครึ่งมันจะเทรดคนเข้ามาสู่สำนักงานแห่งชาติได้นะอัตรากำลังก็จะ เต็มขึ้นอย่างนี้สายตรวจบางทีเราออก มันเต็ม4 สายเราออกได้แค่สายเดียวสายครึ่งเนื่องจากเราขาดกำลังออกไปแล้วคนมันปลดเกษียณก็ออกไปทุกปีด้วยแต่เนี้ยเราแก้ไขปัญหาเรื่องกำลังพลไว้เบื้องต้นแบบนี้
การเพิ่มแรงจูงใจ
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ขออีกประเด็น
เรื่องคดีเว็บมินนี่อะค่ะ
คืออย่างนี้ พี่พูดเอาแบบที่พี่ที่ในความรับผิดชอบของพี่เลย พี่มอบให้ท่านรองธนาเป็นคน ดำเนินการ ในเรื่องของสืบสวนต้องทำมาตั้งแต่สมัยพี่เด่นแล้วแหละในการมอบหมายได้มาถึงพี่ก็ให้พี่ธนาเป็นคนดูแล แต่พนักทีมเนี่ยยังไม่ได้รายงานเรื่องนี้มาให้พี่เลย พี่เนี่ยไม่รู้ในข้อคดีเลยเราก็เห็นจากตามสื่อนะพี่ก็รู้จากน้องๆมา ทีนี้ที่มันมีปัญหาที่พี่ได้รับมาก็คือเรื่องของท่านอัยการใช่ไหมที่เป็นเรื่องของการคุกคามอัยการเนี่ยในของพี่ก็คือหนึ่งที่พี่ก็ตอบไปแล้วแล้วก็เราให้ตำรวจสันติบาลไปดูแลความปลอดภัยท่านการเพิ่มสายตรวจ นะครับที่ดูแลแล้วก็ ตั้งท่านไกรบุญเจเลในการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ร้องเรียนเพราะว่าอัยการทีแรกท่านส่งหนังสือมาให้หัวหน้าพนักงานสอบสวนก็คือท่านรองธนาแต่มีหนังสือฉบับหนึ่งที่ส่งมาให้ท่านมาให้ถึงผบ.ตร.เลยอันนี้พี่สั่งเรียบร้อยหมดแล้วแล้ววันนี้เมื่อวานมันท่านไปแถลงกับอัยการท่านก็โอเคแล้วในเรื่องนี้ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานลูกไม่มีการกลั่นแกล้งกันนะก็คือพยานหลักฐานว่าไป จริงคือจริงเท็จคือเท็จนะครับอันถ้าใครทำไม่ถูกกฎหมายทีมพนักงานสอบสวนทำพยานหลักฐานเท็จอันนั้นก็ต้องว่าไปทุกอย่างมันตรวจสอบได้ในทางวิทยาศาสตร์มันไม่มีหรอกนะครับถ้าเกิดการกลั่นแกล้งก็ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายแหละพี่เป็นหัวหน้าหน่วยพี่ต้องอยู่เหนือความขัดแย้งพี่จะไปเทใครไม่ได้เลยพี่ก็บอกไปแล้วตามพยานหลักฐาน อย่ากลั่นแกล้งไม่มีนะไม่มีทะเลาะหรอกนะถ้าพูดถึงพี่ ความรู้สึกของคนอาจจะดูเหมือนไม่มีความขัดแย้งเหมือนมาแต่ว่าในความรู้สึกของพี่พี่บอกว่า ในสำนักงานแห่งชาติเนี่ยก็นิ่งอยู่กันแบบเป็นพี่ๆน้องๆเราก็เห็นกันอยู่ นะครับแต่น่าจะทำยังไง ให้ภาพของเราที่ออกไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนมองไม่ได้เกี่ยวกันเรื่องอะไรหรอกแต่เรื่องพยานหลักฐานมากกว่านะครับ
ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โจ๊กออกมาบอกว่ามีตำรวจของสอทยศนายพันคนหนึ่งเนี่ยโทรมาหาหนึ่งในผู้ต้องหาให้กลับคำให้การอันนี้ได้มีการตรวจสอบหรือยัง
ก็อย่างนี้ พี่ยังไม่ได้พี่ก็ให้ตรวจสอบแต่พี่ก็ยังไม่มีรายงานพี่บอกว่าก็รู้จากน้องๆนี่แหละเห็นไหมเพราะหัวหน้าพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้รายงานเรื่องนี้ขึ้นมางั้นคำพูดต่างๆหรือมีการโทรก็คุณก็ต้องไปตรวจสอบถ้ามีตรวจสอบไหมใช่ไหม มัน AI ทำได้ไหมใช่ไหมพี่โจ๊กคุยที่มีคนกล่าวหาพี่โจ๊ก ว่าคุยเรื่องปปช.เขาก็ต้องตรวจสอบไม่จริงก็คือไม่จริงเหมือนกันเดี๋ยวนี้เทปอะไรมาก็ต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดเลยนะครับ
ท่านคะเรื่องอัยการนะคะตอนนี้ทางสตชได้มีหนังสือแจ้งไปยังอัยการ
ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อยแล้วเราทำเรียบร้อยแล้ววันนี้ท่านแถลงข่าวร่วมแล้วเนี่ยพี่ก๊อฟไปมั้ยพี่ก๊อฟ
สูงสุดแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ไปแถลงเรียบร้อยแล้ว
และหลังจากนี้ค่ะเวลาดำเนินคดีตามพรบอุ้มหายนะคะท่านตำรวจมักจะเป็นผู้ขัดแย้งเราจะมีมาตรการยังไงในการควบคุมไม่ให้ตำรวจที่บางทีตกเป็นผู้ต้องหาตามพรบอุ้มหายเนี่ยค่ะไปคุกคามเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็บอก ไม่เราบอกแล้วพรบอุ้มหายก็คือพรบอุ้มหาย เขากำหนดมาอยู่แล้วว่า ถ้าเข้าในเรื่องของการจับกุมก็คือการจับกุมก็ต้องมีการตรวจสอบมีกล้องอยู่ภายใต้การถ่ายภาพอะไรไว้อย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนอยู่แล้วแต่เมื่อยังไม่เป็นคดีมีการถือว่าบางคนมองว่าการขั้นตรวจค้นอย่างเงี้ยมันตรวจค้นตามด่านแล้วเข้าจับกุมมันต้องเข้าพรบอุ้มหายต้องมีถ่ายมันไม่ใช่มันยังไม่ได้มีการกระทำความผิดอ่ะมันจะไปพรบอุ้มหายยังไง ใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นการกระทำความผิดแล้วการเข้าตรวจค้นการเข้าจับกุมมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ จับกุมให้โดยชอบ
เพราะว่าเมื่อวานทางอัยการระดับอธิบดีค่ะยังถูกคุกคามเลยถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยจะมีมาตรการ
ก็ให้เราตรวจสอบก่อนดินะว่ามันมีจริงตามที่ท่านนั่นไหมเราคือท่านเห็นภาพท่าน ก็จะมองว่ามีการแอบถ่ายภาพในชีวิตประจำวันหรือว่าอันนี้พี่สั่งจเรตรวจสอบแล้วถ้ามันเป็นเรื่องอย่างนี้มันก็ต้องมานั่งพิจารณา กันอีกรอบแล้วว่าทำอย่างนี้มันเข้าข่ายการกระทำความผิดไหมคุกคามเขา นะก็จะให้ตรวจสอบก่อนพี่ทำ
ท่านผอคะวันนี้ที่มีสมเด็จฮุนเซนมาเข้าพบท่านทักษิณเนี่ยเรามีการถวายความปลอดภัยอะไรไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะ มันขึ้นมาส่วนตัวแต่ในทางเป็นข่าวนะเราก็ดูแลรอบนอกเขาก็ไม่ได้ประสานให้เรานั่นมาแต่ด้วยว่าท่านเป็นผู้นำประเทศถ้ามาเกิดเหตุหรือมีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เสียชื่อเราเราก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะก็ยังดูแลในรอบนอกที่ท่านอยู่ก็มีประสานกับทีมรปภให้ประสานไว้นะครับแต่นี้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับมาแบบเป็น state visit เป็นทางการอะไรนะครับแต่เราก็ดูแลในรอบนอกให้แล้วมีการประสานกับทีมรปภให้พร้อมให้การสนับสนุนดูแลความปลอดภัยให้นะครับ
แต่ว่านอกจากสมเด็จฮุนเซนแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนว่าจะมีบุคคล
ครับขอบคุณนะครับ
VVIP ที่เข้าไปเยี่ยมอะไรเงี้ยตรงนี้ก็คือมาตรการก็คือได้มีการกำชับ
คือ เรายังไม่รู้เขาไม่ได้ประสานเรามาครับเป็นรายบุคคลที่เรารู้นะก็แล้วแต่ถ้าเขาประสานเราก็ดูแลถ้าเป็นผู้นำประเทศแล้วประสานเรามาก็ดูแลให้นะครับอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวเขาจะไปเยี่ยมก็เป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่ไม่ได้เกี่ยวกับทางการแต่ถ้าเขาขอมาเป็นแบบทางการเราก็จะดูแลความปลอดภัยให้ถ้าเป็นผู้นำประเทศที่เราก็ต้องดูแลรอบนอกเขาจะประสานทีมรปภประสานมาเราก็จะดูแลความปลอดภัยให้ในระดับหนึ่ง
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวมีประชุมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มีประชุมต่อ
ได้มีการสอบถามไหมคะ
ไม่หรอก ธรรมดาเราเป็นอย่างนี้แหละแต่พี่เขาเป็นอย่างนี้แต่เวลาคุยกับพี่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ไง ใช่ไหมแต่เวลาพูดก็น้อยใจมันไม่เกี่ยวหรอกครับเรื่องไซเบอร์ถ้าเอา เรื่องไซเบอร์มันมีตั้งหลายเรื่องเอาเรื่องที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนก่อนดี call center เนี่ยเรากำลังทำโอ้โหประสานกันภาคเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยกำลังทำงานเชิงรุกเลยเรื่อง call center เป็นปัญหาหลักแล้วตัว call center มันไม่อยู่บ้านเรามันอยู่ต่างประเทศจะทำยังไงที่จะประสานเรื่องของการต่างประเทศด้วยนะครับ 95% จะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านด้านฝั่งตะวันออก อีก 5% ไปอยู่ในฝั่ง ด้านตะวันตกเราคิดในเพื่อนบ้านในฝั่งตะวันตกโหเขามีตั้งหลายเมืองที่มันเป็นเมืองใหญ่ๆเลยแต่ว่าสิ่ง call center เขาไม่ได้หลอกคนไทยเขาไปหลอก อีกประเทศหนึ่งเขาอีกประเทศหนึ่งที่ส่งกำลังเข้ามาทลายเครือข่ายแต่ที่มีปัญหากันในบ้านเรามากที่สุดก็คือด้านตะวันออกที่นะครับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่มีปัญหาเราก็คุยในระดับสูงกว่าเราขึ้นไปอีกทางรัฐบาลก็ต้องช่วยเราพยายามปราบปรามซิมสายเสาเนี่ยชัดเจนที่สุดกสทช.ก็ลงมาลุยกระทรวงดีก็ตั้งวอลลุ่มขึ้นมาเราทำเป็นรูปธรรมทั้งหมด นะครับ
ท่านคะเรื่องพนันออนไลน์นี้ยังมีนายตำรวจบางท่านมองว่าเป็นกระบวนการ discredit หรือเปล่าเรื่องนี้เรายังสามารถทำความเข้าใจหรือพูดคุยกันได้
คือพี่ไม่อยากให้มองว่า discredit วันที่พี่โดนอ่ะ จริงคือจริงไงถูกไหมวันพี่ก่อนครับพี่มันเป็นเนี้ยมันก็จะเป็นวงถ้าเรายังมองว่ามันเป็นวงจรอุบาทแล้วยังทำกันอย่างเงี้ยสำนักงานแห่งชาติก็อยู่ไม่ได้หรอกใช่ไหมแค่นี้ยังขัดแข้งขัดขาหรือพยายามใส่ร้ายแล้วพี่น้องประชาชนจะเอาความยุติธรรมจากไหนไม่มีหรอก นะพี่บอกแล้วจริงคือจริงเท็จคือเท็จพยานหลักฐานถึงก็ถึงคุณจะมาใส่ใครยังไงอ่ะ ที่สุดแล้ว มันก็อยู่ที่พยานหลักฐานมันปั้นแต่งยังไงมันก็พิสูจน์ได้นะครับทุกคนไม่มีหรอกครับเรื่องนั้นมาการดิสเครดิต ก็ถ้าสมมติถ้าพี่โจ๊กเขาผิดจริง ก็ต้องรับสภาพแต่เขาไม่ผิด ทีมพนักงานสอบสวนก็ต้องรับสภาพเอาเพราะถ้า ทำพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่านี่มันตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับ
ก็คือถ้าผิดจริงก็ไม่มีการเจรจาหรือว่าพูดคุยก็ดำเนินการตามพยานหลักฐานที่
ก็ใช่ครับตามพยานหลักฐานเพราะมีองค์กรตรวจสอบก็คือปปช.ที่จะชี้มูลต่างๆอีกมีขั้นตอนอีกตั้งเยอะนะครับ นะ
ผบ.
ขอเรื่อง
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ